สวัสดีครับ พบกับ Channel ToyTrick นะครับ คลิปนี้นะครับ มีตัว Optimus Prime มาให้ดูนะครับ เป็นงานนะครับ งานกล่องเล็กนิดเดียวเองนะครับ กล่องเท่านี้ฝ่ามือนะครับ ดูตัวเล็กบ้าง ถึงผมจะไม่ค่อยชอบตัวเล็กสักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเล็กแบบนี้เอาไปพกไปเล่นขำๆได้ถ่ายรูปเล่นนะครับ ตัวงานดูจากข้างหลังกล่องเนี่ยดูดีเลยนะ ดูรูปทรงดีไซน์เขาใช้ได้เลย นะครับ Combat Commander นะฮะ KBB นะครับ ก็จะมีตัวอื่นในยี่ห้อนี้เขาทำตัวอื่นมาอีก 1 2 3 นะครับ เท่าที่เห็นจากหน้ากล่องข้อมูลนะครับ ด้านข้างกล่องนะครับ เป็น Optimus และสามารถแปลงร่างเป็นรถบรรทุกได้อันนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยจ่ายแบงค์500มีทอนนะครับ ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกัน นะฮะ นี่พอเปิดกล่องมาก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นถาดพลาสติก นะฮะ อันนี้กล่องเขา กล่องก็กระดาษดูดีนะ ไม่ใช่งานจีนแบบที่ขายตัวละ180หรืออะไรพวกนี้นะครับ งานดูดีกว่าเยอะนะครับ ดูกระดาษ คู่มือสกรีนมาแบบสวยเลย นะฮะ สีสวย นะครับ เห็นแล้วอยากได้ล่ะนะครับ สีแบบนี้นะครับ รูปทรงการถ่ายรูปออกมา แต่ว่าดูงานอ่ะ สีจริงอาจจะไม่ได้สวยสวยขนาดนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ นะฮะ อันนี้ก็คู่มืออ่ะดูคู่มือก่อน คู่มือเป็นแบบนี้ แล้วก็มีตัวอื่นให้ดู นะฮะ คู่มือ ดูไม่ยากครับ ตัวนี้ดูไม่ยาก เพราะว่าเขาแปลงร่างไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะฮะ คู่มือเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเปิดมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มีของแค่นี้นะครับ ตามราคานะฮะ จ่ายแบงค์ม่วงไปมีทอนนะครับ แต่ทอนเท่าไหร่ไม่บอก <laughs> นะฮะ ก็มีปืนมาให้กระบอกหนึ่งแล้วก็มีตัวเป็นตัวออปติมัสนะครับ ช่วง หายไปวัน2วันนะครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จะเริ่มกลับเข้าสู่ โหมดปกติของผมแล้ว จะมีคลิปลง เรื่อยๆแล้วนะครับ พอดีอาทิตย์ที่ผ่านมางานท่วมเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวครับ ของรอรีวิวอีกเยอะมากนะฮะ นี่จะมีของเท่านี้นะครับ ก็จะเป็น ปืนนะครับ ถือปืน ถืออย่างนี้ปืน ครับทรงแบบทรงเนี้ยทรงแบบตัวบึกๆป้อมๆเงี้ยผมชอบ ผมไม่ชอบตัวเพียวๆแบบ ผอมๆนะครับ นี่ก็เป็นออปติมัสที่ตัวแบบบึกๆนะฮะ นี่ตัวสวยอย่างนี้เลย นะครับ ดูจุดขยับกันนิดนึงนะฮะ จุดขยับไม่ต้องห่วงครับ อิสระมากนะฮะ เพราะว่ากลไกไม่ได้ซ่อนอะไรเยอะนะครับทำให้เขาสามารถขยับได้ อิสระ มากมายนะครับ นี่แบบนี้ แต่ว่าจุดขยับอิสระแบบนี้ก็แลกมาด้วยความที่ว่าอาจจะหลวมง่ายสักนิดนึงนะครับอาจจะหลวมง่ายสักนิดนึงในการเล่นก็อย่าไปขยับเล่นบ่อยนะครับแต่ตัวเล็กๆเนี่ยพกใครชอบพวกงาน Transformer เนี่ยพกไปวางบนโต๊ะที่ทำงานวางเล่นแบบสบายตาได้เลยนะ นี่จุดขยับเยอะนะครับจุดขยับเยอะขยับได้อิสระจัดท่าได้มากมายก่ายกอง นะฮะ แบบนี้ เพียบนะครับจุดขยับได้สบาย นะฮะ มือหมุนไม่ได้นะครับแต่ข้อแขนหมุนได้อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้ ครับหัวหมุนได้นะครับหมุนได้อิสระแต่ว่าหมุนบ่อยๆมีหลวมนะครับ แขนหมุนได้อย่างนี้ นะฮะ ขายกได้แบบนี้ นะครับน้ำหนักเขาเบานะครับก็ไม่ได้กลัวเรื่อง รูดนะฮะ แล้วก็ตรงขานะครับมันจะมีเหมือนหมุนได้นะครับเดี๋ยวลองหมุนดู ได้ไหม อ่ะหมุนได้นะครับแต่อาจจะฟิตนิดนึงนะครับหมุนได้อย่างนี้ อาจจะฟิตสักนิดนึงนะครับอาจจะติดสีมาด้วยนะครับ ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ งานดีงานดีใช้ได้พลาสติกดูแบบไม่ใช่พลาสติกแบบ กระจอกนะดูเป็นพลาสติกที่มันมีดูมีราคานิดนึง นะครับ นี่เดี๋ยวแปลงร่างดูนะฮะ วิธีแปลงร่างนะครับ ผมจะเก็บขาก่อนนะฮะอันนี้พับได้เลยเท้านะครับพับลงมาอย่างนี้ นะครับเท้านี้ก็พับลงมาอย่างนี้ เปิดอย่างนี้นะครับตรงนี้งัดได้เปิดขึ้นมาแบบนี้ ครับแล้วก็กดลงไปอย่างนี้นะครับกดให้มันเป็นอย่างนี้ นะฮะกดเข้าไป นี่พอกดเข้าไป กดเข้าไปให้สุดนะครับให้มันจมให้สุดแล้วปิดเข้าไปถ้าเกิด กดถูกเนี่ยมันจะปิดขามันจะปิดได้ ตรงหน้าแข้งเนี่ยมันจะปิดพับลงไปได้เลย นี่สนิทปิดสนิทนี้เลย นะฮะ ข้างนี้กดเข้าไป ถ้าปิดสนิทก็คือเป็นอย่างนี้เลยนี่ นี่คือปิดสนิทละ ครับ ข้างหลังนะฮะ เปิดออกมาข้างหลังมันเปิดได้นะครับ ปึ๊บ กดหัวลงไปพับเข้าไปปิดนี่เข้าให้ นะครับแขนพับไปก่อนเลยนะครับตรงมือเนี่ยพับเข้าไป แบบนี้นะฮะพับเข้าไป นี่เหมือนผมจะแปลงผิดนะครับจริงๆขามันต้องเข้ากันสองข้างยังเข้าไม่สุด นะฮะนี่ต้องเข้าไปอย่างนี้เลย มันต้องเท่ากันอะสองข้างอ่ะนี่นะครับกดเข้าไป ทำไมไม่เข้ากันวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่างนี้ นี่เข้าไปสุดต้องสุดอย่างนี้ ครับแล้วก็มีแก๊ปล็อกอย่างนี้ให้ครับล็อกเข้าไปอย่างนี้ปั๊บ นะฮะเอาตรงนี้ลงมาล้อนะครับ พลิกด้านก่อนนะครับมันถึงจะเนี่ยตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะด้านแรกด้านเริ่มของมัน พลิกมาอย่างนี้นะครับแล้วกดล้อที่มันพับอยู่อย่างนี้กดเข้ามา มันอยู่ด้านหน้านะครับแล้วดันขึ้นมาอย่างนี้มันก็เป็นข้างหลังรถแล้วนะครับ อีกทีนะ ตอนแรกล้อมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม นะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่พลิก ด้านนี้มาเนี่ยนะครับมันจะกดเข้าไปไม่ได้ต้องพลิกอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดลงมา นี่ปุ๊บพักมาเป็นอย่างนี้เลย นะฮะ พอได้อย่างนี้ปั๊บนะครับแกะออกมาตรงนี้มันสามารถขยับได้ งัดตรงนี้ออกมานะครับงัดกดลงมานะฮะพอดีผมไม่มีเล็บ นะครับงัดออกมาปึ๊บนี่งัดออกมามันจะเป็นไฟนะครับพองัดมาปุ๊บนะครับเอาด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ กดเข้าไป นะครับกดเข้าไปแบบนี้นี่นะฮะได้แบบเป็นด้านหน้ารถแล้วและข้างด้านข้างเนี่ยที่เป็นล้อเนี่ยนะครับมันจะมีพับอีกชิ้นหนึ่งกลางออกมา แบบนี้ นะครับแล้วมันก็สามารถประกบกันได้ อย่างนี้ นะครับเป็นหน้ารถนะฮะ ด้านข้างดูให้มันเข้าสนิทนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็พับนะครับพับแขนลงมา นี่ปึ๊บ เข้าไปข้างแล้ว ดูก่อนมันพับขามันต้องเป็นฝั่งไหน ไม่เห็น ความลงถูกแล้วนะครับ จัดระเบียบนิดนึง นะฮะ นะครับได้จะได้ประมาณนี้นะครับเป็นรถ นะครับรถออปติมัสนะฮะนี่จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นรถที่เป็นร่างรถของออปติมัสนะครับนี่ นะฮะ นะครับดูจากเป็นรถไปแล้วก็กลับไปเป็นหุ่นอีกสักรอบนึงนะครับแกะออกมานะครับพับเปิดไปเลยนี่ปึ๊บ แกะแขนออกมานะครับ พับเก็บเข้าไป พับเก็บเข้าไป นี่ด้านข้างอย่างนี้นะฮะแล้วก็ดันขึ้นมา นี่แบบนี้นะครับนี่ก็ดันขึ้นไป ตรงนี้เปิดมานะครับตอนแปลงเป็นหุ่นเนี่ยจะเร็วมากนะครับ พลิกมาอย่างนี้ ครับพลิก มาอย่างนี้เอามือออกมา แบบนี้นะครับนี่ก็พลิกกลับปึ๊บ แยกขาออกมานี่ปึ๊บปึ๊บนะครับเปิดหน้าแข้งออกมา ครับแล้วก็ยืด ดึงออกมาอย่างนี้ ปิด ดึงออกมาอย่างนี้ปิด นะครับ ได้แล้วเป็นหุ่นแล้ว นะครับ นี่ออฟจิ๋วนะครับ แปลงร่างกลับมาเป็นหุ่นแล้วนะครับ พอแปลงร่างกลับมาเป็นหุ่นนึกอะไรขึ้นได้ยังไม่ได้บอกความสูงนะครับขออภัยด้วยรีวิวตกๆหล่นๆนะครับเป็นเรื่องปกติของช่องนี้นะฮะ สูงเนี่ยเอาสูงแบบยืนท่าปกตินะครับ ส่วนสูงประมาณ12เซนได้นะครับ ไอหุ่นไซส์นี้เนี่ยก็จะมีตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็จะเป็นตัว กล่องนี้นะครับเป็นของเมกะตอนนะครับพอได้อาจจะสูงหน่อยเพราะนี่ย่อขา นะครับ นี่เมกะตอนนะครับตัวที่เป็นตัวละ200อ่ะนะครับยืนกับตัวนี้ได้นะฮะ นี่ แต่มันงานคนละค่ายกันนะแล้วก็ตัว Star Cream นะครับตัวนี้ซึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังเดิมๆอยู่นะครับยืนพอจะยืนด้วยกันได้ นะครับ3ตัวนี้ นะครับเป็นเซตที่แบบสามารถเล่นด้วยกันได้ นะฮะ ไอตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยไปหาได้ที่ Mr. DIY นะครับเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ผมบอกให้ นะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียซื้อเสียเงินเท่ากันนะครับแต่ว่า อยากให้น้องๆได้ของที่ราคาไม่แพงไปเล่นนะครับ Mr. DIY มีขายนะครับลองไปดูนะครับหรือว่า Mr. DIY มาเห็นคลิปแล้วอยากจะช่วยเอาของมาให้รีวิวก็จัดมานะครับ นี่แบบนี้นะครับเล่นด้วยกันได้นะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ของยี่ห้อเดียวกันนะผมจำยี่ห้อไม่ได้นะเพราะว่ากล่องทิ้งไปแล้วนี่คือเมกะตอนที่ผมรีวิวไปแล้วไปหาคลิปเก่าดูที่ว่า ตัว200อ่ะนะครับนี่กับ Optimus นะครับแต่งานมันคนละค่ายกันนะครับอันนี้แพงกว่านะ Optimus นี่แพงกว่า นะครับ ก็เป็นงานที่สวยนะครับเป็นงานที่สวยคุ้มราคาเลยแหละผมว่าราคาประมาณนี้แล้วงานได้สวยขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะจุดขยับเยอะแปลงร่างเป็นรถก็สวยตรงนี้เนี่ยรู้สึกผมจะมีสติกเกอร์ของตัวสัญลักษณ์ Autobot เดี๋ยวขอแปะหน่อยนะครับเพิ่มความหล่อเขาหน่อยนะครับพอติดสติกเกอร์แล้วก็ดูสวยขึ้นนะดูดีขึ้นมาเยอะเลย นะครับก็ใครอยากได้ก็ไปหากันดูนะครับผมเพิ่มนิดนึงพอดีผมลองเล่นๆดูพอดีข้างหลังเนี่ยเขาเป็นชิ้นพาสใสนะแล้วมันเป็นต่อกับลูกตา มันถ้าเกิดมันเจอแสงเนี่ยมันจะทำให้แบบดูมันเรืองเรืองเนี่ยเห็นไหม นะ เห็นไหมมันจะเหมือนตามีไฟ ใกล้ นะครับเนี่ยเห็นไหม ตามันจะเหมือนตามันจะมีไฟได้นะครับ นี่ถ้าเกิดใครโมเป็นนี่เอาไปโมก็ได้นะ นี่ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ตาเป็นสีแดงเห็นไหม ถ้าเกิดวางฉากหลังที่มันมีไฟอ่ะหรือว่ามีไปโมไฟใส่เข้าไปเนี่ยตามันมีไฟได้ เจ๋งดี อันนี้ไม่รู้ว่าจริงๆเขาจงใจทำงี้ป่ะนะแต่เพราะว่าผมเห็นก็ เจ๋งๆอ่ะ นะนี่แบบนี้นะครับใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับตัวนี้บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแบงค์500มีทอน นะครับราคาไม่แพงนะครับและงานดีมากอันนี้สติกเกอร์นะมาติดเองจริงๆตัวที่ซื้อขายที่เขาขายจริงไม่มีมาให้นะครับโดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะฮะตัวนี้นะครับก็ร้านไม่ได้จ่ายนะครับเลยไม่บอกแล้วกันว่าร้านไหนร้านไม่จ่ายไม่เท่าไหร่ไม่ลดราคาด้วยโอเค <laughs> นะครับก็เลยไม่ชี้ให้ไม่ชี้เป้านะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด sub ไว้นะครับ Transformer มีมาอีกเยอะนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่มีขาดแน่นอน Transformer รีวิวยังไงก็ไม่หมดนะฮะผมจะพยายามคัดตัวที่มันเจ๋งๆมาให้ดูนะครับตัวที่แบบผมเก็บด้วยแล้วสวยด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะนะครับแล้วก็ของอื่นยังมีให้รีวิวนะครับอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอุลตร้าแมนอะไรพวกนี้ผมไม่ได้รีวิวช่องนี้ไม่ได้รีวิว Transformer อย่างเดียวนะมีรีวิวอย่างอื่นด้วยตัวไหนที่ผมชอบผมก็จะเอามาให้ดูนะครับแต่ว่าพอดีผมเก็บ Transformer ตอนนี้เก็บ Transformer เป็นหลักนะครับโดยเฉพาะตัว Optimus นะครับจะเก็บเยอะหน่อย นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนะครับช่วงนี้คลิปน่าจะลงปกติแล้วล่ะก็ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ